เรื่องจริงผ่านจอ Theseries จากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายได้ทิ้งความเสียหาย ความสูญเสีย ความทุกโศกให้กับผู้ประสบภัยและคนไทยทั้งประเทศ เราได้บทเรียนอะไรบ้างจากอุทกภัยครั้งนี้ น้ำมาจากไหน ทำไมถึงได้สร้างความเสียหายได้หนักหนาสาหัสอย่างนี้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านถึงต้องเผชิญหน้ากับมหาอุทกภัยโดยไม่ทันตั้งตัว
สิ่งที่ทำให้มันเกิดการท่วมเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือปัจจัยธรรมชาติที่ฝนเยอะขึ้นนะคะอันที่สองสิ่งที่ทำให้ความรุนแรงของมันมากกว่าเดิมก็คือการใช้ประโยชน์ที่เปลี่ยนไปการลุกล้ำลำน้ำการที่เราตัดไม้ทำลายป่าอันนี้ล้วนเป็นเหตุผลที่ทำให้ภัยมันรุนแรงขึ้น
น้ำไม่ใช่น้ำป่าละเพราะมันไม่มีป่านะครับเป็นน้ำโคลนน้ำอะไรมาเนี่ยเป็นผลมาจากการที่พวกเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นบนเขาเนี่ยมันไม่มีป่าดูดซับน้ำหรือชะลอน้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลมาจึงมีความรุนแรงแล้วก็มีความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงอย่างหนักหนาสาหัส
หรือนี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้อุทกภัยสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเป็นวงกว้างในครั้งนี้
นะครับ ให้กับทีมร่วมกตัญญูที่กำลังเอาอาหาร
ยืนบังน้ำไว้ให้พี่เขาเดินมา แอมยืนบังน้ำไว้โอเค ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกมานี่มาไม่ต้องร้องลูกโอเค พ่อเกาะข้างรถไว้เลย
มวลน้ำมหาศาลมาเยือนโดยไม่มีใครทันตั้งตัว ทำให้หลายครัวเรือนต้องติดอยู่ภายในบ้าน ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ขาดน้ำดื่ม ไม่มีอาหาร ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ต้องรอคอยการช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น ไอ้แป๊ะดูขอบถนนนี่ให้หน่อย นี่คือภาพสดบรรยากาศสดขณะนี้ผ่านทางเพจข่าวต้นปราการนะครับเรา
ถ้าเราพิจารณาแค่เรื่องของฝนเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับเป็นฝน100 ปีแต่ว่ามันคือมากกว่าค่าเฉลี่ยมากกว่าค่าปกตินะคะอย่างเช่นมีวันที่ฝนตกวันเดียวเนี่ยตกไป 200-300 มิลซึ่งถือว่าเยอะไหมถือว่าเยอะมากนะคะเพราะว่าค่าที่เราใช้ในการออกแบบปกติเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100 มิลแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นไปเป็น2เท่าหรือบางวันเนี่ยเกือบ3เท่าในวันเดียวเลยถือว่าฝนก็เยอะจริงแต่ว่าความรุนแรงของเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดจาก พื้นที่ต้นน้ำเนี่ยมันไม่มีป่าแล้วมันไม่มีป่าที่จะชะลอน้ำนะคะแล้วก็การกัดเซาะหน้าดินต่างๆคือโคลนที่ไหลมาเนี่ยก็ต้องถามว่ามันมาจากไหนนักหนามันเป็นเรื่องของดินที่โอ้โหไหลจากป่าเขามากองอยู่ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ารุนแรงไหมคือรุนแรงมากจริงๆในช่วงอายุคนนี่อาจจะรุนแรงที่สุดแล้วก็ได้ค่ะ
เราคงเคยเจอหรือเคยได้ยินจากที่มีเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดในหลายๆประเทศ จะมีการแจ้งเตือนหรือมีการแจ้งให้ประชาชนอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงทำการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย หลายๆคำถามเกิดขึ้น เหตุการณ์น้ำท่วมที่เชียงรายได้มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าหรือไม่
ค่อยๆประคองโน้ตช้าๆ
น้ำท่วมก็อย่างที่บอกว่าฝนเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าจะโยงไปถึงว่าทำไมเราถึงรับมือกับมันไม่ทันทำไมเราหนีไม่ทันกว่าจะรู้ว่าคือน้ำมาแล้วนะคะคือแต่ละพื้นที่ของการท่วมเนี่ยมันมีสาเหตุไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่าง น้ำท่วมที่แม่สายนะคะที่แม่สายเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คืออันที่หนึ่งคือน้ำเนี่ยมันมาจากพม่ามันเป็นน้ำสายนะคะ 80% อยู่ในประเทศพม่า 20% เราเนี่ยเป็นท้ายน้ำของเขากว่าที่เขาจะไหลมาที่เราเนี่ยคือมันสะสมมาเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็มาโผล่ที่แม่สายทีนี้ข้อมูลฝนตรงนั้นเราก็ไม่มีกว่าที่จะมาถึงก็คือรู้เมื่อมันมาถึงซึ่งก็มาเยอะแล้วนะคะในส่วนของน้ำที่มาทางน้ำกกอันนี้ก็ จริงๆต้นน้ำก็อยู่ที่พม่าเหมือนกันแต่ว่าน้ำที่มาถึงที่แม่อายเนี่ยแม่อายที่เชียงใหม่กว่าที่น้ำจากแม่อายที่เชียงใหม่จะไหลมาที่อำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยจริงๆอ่ะมีเวลาที่จะเตือนกันได้เนี่ยวันหนึ่งเพราะว่าน้ำใช้เวลาวันหนึ่งก็คือกลับไปเรื่องเดิมคือเราไม่มีข้อมูลฝนในพม่าแต่ว่ากว่าที่น้ำมาถึงแม่อายแล้วเนี่ย การเตือนภัยของเราก็ เรียกว่าอะไรดีอะเราก็มีจุดอ่อนเยอะทำให้กลไกของการที่จะส่งต่อข้อมูลจากแม่อายมาที่เชียงรายเนี่ยมันไม่มาหรือมันไม่ทันซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อบกพร่องของการเตือนภัยซึ่ง พอน้ำมันมาเยอะๆแล้วมันเตือนไม่ทันเนี่ยกว่าที่ชาวบ้านที่เชียงรายเขาจะทราบเนี่ยก็คือน้ำขึ้นแล้วไม่ทันแล้วนะคะอันนี้เป็นเรื่องของเชียงราย
ปริมาณน้ำฝนมหาศาลนี้ส่วนใหญ่แล้วมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากเกิดมีพายุพัดผ่านรวมกับปริมาณน้ำที่เกิดจากฝนตกฝั่งไทยมากกว่าปกติ เพราะประเทศไทยเองก็โดนพายุลูกเดียวกันแต่โดนเพียงแค่ขอบๆเท่านั้น
เรื่องของพายุยางิซึ่งเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับเมื่ออยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบน แล้วเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนใต้ของกรุงฮานอยแล้วทีนี้พอขึ้นมาเนี่ยยังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอยู่นะครับก็ปั่นอยู่ที่นั่นนะประมาณ2วันอยู่ที่เวียดนามตอนบนกับลาวตอนบน นะครับจนกระทั่งอ่อนกำลังลงเป็น พายุโซนร้อนกำลังแรงณศูนย์กลางอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละไม่ได้เคลื่อนไปไหนอีกนะครับจนกระทั่ง2วันผ่านไปวันที่3จึงอ่อนกำลังลงเหลือเป็นพายุ depression นะครับพายุ depression ปุ๊บเนี่ยความรุนแรงของศูนย์กลางพายุลดลงละ การกระจายของกลุ่มเมฆก็มากขึ้นมีฝนตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับแต่ถ้าฝนตกนานๆมันก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้น ก็ปกคลุมที่ภาคเหนือของไทยปกคลุมที่ประเทศเมียนมาประเทศสป.ลาวก็ทำให้มีเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ในพื้นที่ที่เราได้รับทราบกันแล้วนะครับทีนี้ตั้งแต่วันที่6นะครับวันที่6เนี่ย ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ตั้งศูนย์ติดตามความเคลื่อนไหวของพายุอย่างนี้ นะครับเราได้ติดตามพายุใกล้ชิดแล้วก็ได้ออกแจ้งเตือนไปทุก6ชั่วโมงแล้วเราออกไลฟ์สดเนี่ยนะครับ7รอบ นะใน2วันนี้7รอบด้วยกันนะครับก็ได้ทำทุกช่องทางนะครับที่เราสามารถทำได้ช่องทางที่เรามีอยู่เราก็ได้ออกเตือนอีกให้ระวังฝนสะสมหลังจากที่มันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วฝนสะสมในวันที่8 9 10 3วันซึ่งจะทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ลาดเชิงเขาแล้วก็ใกล้ลำน้ำไหลผ่านช่วงนี้นะครับก็ได้บอกพี่น้องประชาชนไปนะครับ
การให้ข้อมูลให้ความรู้สำหรับการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติกับประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าการให้ข้อมูลเรื่องน้ำยังไม่มีความชัดเจนที่เพียงพอ จึงส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง แน่นอนความเสียหายอย่างมหาศาลก็ตามมา หลายครัวเรือนต้องพึ่งพาตนเอง หลังจากนี้ก็หวังว่าชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจะได้รับการฟื้นฟูและเยียวยาอย่างเหมาะสมและโดยเร็ว
ต้องย้อนไปว่าอุตุเนี่ยแจ้งเตือนว่าให้เฝ้าระวังฝนตกหนักแต่ว่าอุตุเนี่ยแจ้งเตือนไปมีอยู่วันหนึ่งแจ้งไป73จังหวัดซึ่งพอแจ้งไป73จังหวัดมันเป็นพื้นที่ที่กว้างมากเลยคือแจ้งเหมือนไม่แจ้งอ่ะเตือนเหมือนไม่เตือนเพราะว่ามันไม่สามารถจะสร้าง awareness อะไรให้ได้เลยพอ73จังหวัดปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะคือทุกที่ก็คงจะมีฝนตกหนักไปหมดเลยแล้วต่อให้เราทราบว่าฝนจะตกหนักลงมาเนี่ยแต่ว่าภาคประชาชนไม่รู้ว่าถ้ามันตกมาขนาดนั้นเนี่ยมันจะกลายมาเป็นน้ำขนาดไหนและไอ้น้ำขนาดนั้นน่ะมันจะเป็นน้ำในลำน้ำหรือว่ามันจะกลายเป็นน้ำท่วมทุ่งแล้วพอมันเป็นน้ำท่วมทุ่งเนี่ยมันจะไหลจากไหนไปไหนหรือแม้กระทั่งน้ำในลำน้ำเองอ่ะมันจะไหลจากต้นน้ำไปกลางน้ำมาปลายน้ำอ่ะมันจะใช้เวลาในการไหลจากจังหวัดหนึ่งหรืออำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งมันใช้เวลานานเท่าไหร่และระดับน้ำจะสูงเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ประชาชนไม่ทราบเลย ไม่มีข้อมูลตรงนี้ที่จะบอกเขาเลยบอกเขาให้แค่บอกว่าเฝ้าระวัง ระวังแล้วทำยังไงอะในความเป็นประชาชนไม่รู้จะทำยังไง
ภัยที่มาจากธรรมชาตินั้นเป็นภัยที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในปีต่อๆไปจะมีแต่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร และให้เกิดความเสียหายความสูญเสียที่น้อยที่สุด ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รู้เท่าทันปัญหาและทันท่วงที พัฒนาด้านการต่อสู้กับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต รวมไปถึงประชาชนหันมาใส่ใจดูแลธรรมชาติ ไม่คิดที่จะลักลอบตัดไม้ทำลายป่าด้วยครับ
ไม่ว่าจะช่วงไหนก็ตามนะอยากให้พี่น้องประชาชนนะให้ความสนใจกับเรื่องของลักษณะอากาศประจำวันเพราะมันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนหรือของกิจกรรมของมนุษย์ต่างๆนะครับอยากให้ฟังข่าวพยากรณ์ทุกวันเพื่อได้วางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้ดูว่าพายุเคลื่อนตัวเป็นยังไงกระทบพื้นที่ไหนประชาชนอาจจะได้เตรียมการป้องกันและระมัดระวังอย่างทันการ นะครับอันนี้คือเป็นหน้าที่ของเราครับ
ถ้าเป็นตัวบุคคลนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าท่านได้รับการแจ้งเตือนเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องการเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพนะครับว่าถ้าหากว่า มีการแจ้งเตือนให้อพยพแล้วท่านจะอพยพไปอยู่ที่ใดนะครับสิ่งของที่ท่านต้องยกขึ้นสูงนะครับสูงแค่ไหนอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ ได้เคลื่อนย้ายนะครับรถลามาใช้นะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานก็พาหลบไปไว้ในที่สูงเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับในส่วนตัวของบุคคลท่านเองเนี่ยตัวท่านเองครอบครัวญาติพี่น้องก็ขอให้เอาตัวให้รอดนะครับหลีกเลี่ยงการน้ำมาแล้วอย่าอยู่ใกล้เสาไฟสายไฟนะครับอย่าปล่อยลูกหลานลงไปเล่นน้ำเป็นต้นนะฮะแล้วก็อย่าฝ่าน้ำนะครับถ้าหากว่าน้ำไหลเชี่ยวเนี่ยถ้าท่านอยู่ในสภาวะที่วิกฤตนะครับให้ถ้าท่านอยู่จุดปลอดภัยแล้วเนี่ยขออยู่ในจุดปลอดภัยนะครับรอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ โดยเฉพาะในช่วง เข้าใจว่าในช่วง วันสองวันแรกนะครับการเข้าถึงของทางราชการเนี่ยอาจจะล่าช้าได้นะสิ่งสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ย จะต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นประการแรกนะครับท่านควรจะมีไฟฉายมี อุปกรณ์สื่อสารนะครับในเบื้องต้นที่จะสามารถขอรับความช่วยเหลือได้นะครับมีหยูกยามีบัตรประจำตัวที่จำเป็นต่างๆนะครับบัตรผู้ป่วยนะบัตรประชาชนที่อาจต้องติดตัวไว้นะครับเพื่อแสดงตนเพื่อใช้ในการ คุยกับแพทย์กับพยาบาลนะครับอันนี้ก็อยากฝากเอาไว้ครับผมสำหรับการเตรียมพร้อมรับมือครับ
ข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทยระบุว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กันยายนปีนี้ มีสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 33 จังหวัด 175 อำเภอ 766 ตำบล 4,017 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ 660,739 ครัวเรือน ถนนเสียหาย 282 แห่ง มีผู้เสียชีวิต 46 ราย
ผมคิดว่าการเตรียมพร้อมนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่า จะเป็นเรื่อง การให้ความรู้กับชุมชนนะครับในเรื่องของการเตรียม ความพร้อมในการอพยพเตรียมความพร้อมในการรับมือน้ำไม่มากรับมืออย่างไรน้ำมามากจนถึงขนาดต้องอพยพไปที่ไหนอย่างไรแล้วก็การฝึกซ้อมนะครับร่วมกันกับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกับหน่วยงานจังหวัดอำเภอท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับการจัดทำ แผนที่เสี่ยงภัยนะครับในเรื่องต่างๆนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับตรงนี้ก็เราก็พยายาม ทำงานร่วมกับกรมพยายามทำงานร่วมกับจังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องเหล่านี้นะครับในการเตรียมแผนต่างๆนะครับแผนเผชิญเหตุนะครับ แล้วก็ถึงจุดเสี่ยงภัยต่างๆนะครับที่จะต้องเตรียมการเพื่อการรับมือในวันข้างหน้าในทุกสาธารณภัยทุกรูปแบบครับ
เรื่องจริง อิงความเชื่อ
รู้สึกว่าน่ากลัวเขาใช้ไม่ใช้เครื่องมืออะไรเขาจับด้วยมือเปล่านี่
คาถาล่าจงอาง
ผมเตียงหลายติ้งกับคน อันนี้มันจะมันนุก กันเก้าวงการผมมันว่านุกไม้เล่นกับงูว่าไม่นุก
เรื่องจริงผ่านจอ The Series